ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดย Shamirlens Thailand เลนส์สายตาระดับโลก
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ผมได้รับเกียรติจากมิสเตอร์นิสซานโรเทมซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Shamirlens Thailand กันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้ผมยังคงอยู่ที่ Shamirlens Thailand เพื่อจะมาพูดคุยกับเอสนราศักดิ์อิทธิริทพงศ์นักขับดีกรีแชมป์ประเทศไทยทั้งทางเรียบและทางฝุ่นในฐานะ Ambassador Campaign ที่จะมาเล่าประสบการณ์จริงจากมุมมองของนักขับกันครับ สวัสดีครับเอสยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ World of Speed นะครับ ในฐานะ Ambassador Campaign ครับ อยากให้เอสเล่าให้ฟังหน่อย ถึงเรื่องของทัศนวิสัยว่ามีความสำคัญต่อการขับขี่อย่างไรบ้างครับ
ยินดีครับพี่ก็ต้องบอกงี้นะครับว่าการขับรถยนต์เนี่ยมันอยู่บนความเร็วนะครับพื้นฐานของความเร็ว
อืม ครับ
ดังนั้นทัศนวิสัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลย
อืม
เพราะว่าสายตาเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าสมองกล้ามเนื้อของเราจะต้องทำงานยังไง
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเกิดสายตาเนี่ยเรามองไม่เคลียร์เนี่ย
ครับ
การขับขี่มีปัญหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งที่เราเจอมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีบนการแข่งขันเนี่ย
ฮะ
มันมีทั้งแข่งกลางวันและแข่งกลางคืน
อ๋อ
มันเลยทำให้เห็นว่าการที่เรามีทัศนวิสัยที่ดีในการมองการขับขี่เนี่ยทำให้เกิดความได้เปรียบของการขับแข่ง
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพิ่มขึ้นมาได้เลย
อยากให้เอสเล่าถึงประสบการณ์ตรงเลยที่เราแข่งขันมาเนี่ยแล้วสายตามีผลมีอะไรบ้าง
ครับ ก็เจอชัดๆเลยนะครับคือว่าพอตอนที่เราไปเก็บตัวที่ต่างประเทศช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศเช้าช่วงเช้าๆดังนั้นเนี่ยช่วงนั้นหมอกลงเยอะด้วยอากาศหนาวประมาณห้าองศาแล้วเราต้องทำทดสอบดังนั้นสิ่งที่เราเจอเลยคือว่าเรามองทัศนวิสัยไม่เห็นทำให้เราเนี่ยต้องโฟกัสเป็นพิเศษดังนั้นการที่เราใช้มีอุปกรณ์ตรงนี้เข้ามา
ครับ ครับ อ๋อ
support เนี่ย
ครับ
มันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยเคลียร์มาก
อืม
แม้กระทั่งว่าเราผ่านช่วงหมอกผ่านช่วงที่แสงตกกระทบในช่วงที่แสงส่องเข้ามาสู่กับตาเราในช่วงที่เราต้องเจอปะทะดวงอาทิตย์มันทำให้การขับขี่ของเรานั้นไม่เป็นอุปสรรคอะไรเลยทำให้การทดสอบครั้งนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ
ครับ โอ้ ครับเรียกว่าชีวิตนักขับนี่ไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะเวลาแข่งเนี่ยจะไปเจอกับอะไรบ้างสายตาจะต้อง
โอ้ เราคาดการณ์ไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าเราต้องพร้อมรับ
อา ครับ
สิ่งที่มันจะเจอใช่ครับ
แล้วการขับขี่ระหว่างกลางวันกับกลางคืนความแตกต่างในการใช้เลนส์เป็นยังไงบ้างแล้วบางทีเราเห็นนักขับส่วนมากไม่ค่อยใส่แว่นนะเอส
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันใส่ได้ไหม
เอาประสบการณ์ตัวเองผมเองเนาะก็คือว่าแต่ก่อนเราก็มั่นใจว่าสายตาเราเนี่ยมันโอเคมันดีมากโดยที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพาแว่น
อา ครับ อืม ครับ
ผมเคยหลุดโค้งเนาะเพียงแค่เราวิ่งมาความเร็วเกือบสองร้อยเนี่ยแล้วเราเข้าช่องแคบในที่มืดแล้วออกมาจากปากทางโค้งมันเป็นในช่วงที่เราต้องเข้าโค้งหักศอกแต่มันมีแสงพอดี
ครับ ครับ อืม
สายตาเราปรับไม่ทันครับอันนั้นตอนอายุตอนนั้นอายุสิบแปดเลยเนาะก็ยังตายังสดอยู่เลยตายังสดมากๆคิดว่ามัน
อืม ครับ ครับ
fresh มากๆแล้วแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลุดโค้งไป
โอ้โฮอา
แล้วเรารู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเราอย่าเสี่ยงกับสิ่งพวกนี้
อา อืม
มันทำให้เราเลยต้องมาโฟกัสมากขึ้นว่าเราทำยังไงถึงเราจะแก้ไขจุดตรงนี้ได้แต่ถ้าทางเรียบผมแข่ง
อืม อืม
endurance แข่งตอนกลางวันแล้วก็มีลากยาวถึงตอนกลางคืน สิบสอง ชั่วโมงเราช่วงเช้าไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเราอยู่ในรถเนาะมันก็จะมีแสงที่โผล่มานิดหน่อยก็คือเห็นชัดเจนแต่พอเป็นกลางคืนปุ๊บสิ่งที่เจอคือช่วงกลางคืนครับเราเจอว่าแสงเงาของทุ่นสปอตไลท์ที่ส่องมาเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอมันทำให้สายตาเราเนี่ยเกิดความเครียดจนเราปวดกระบอกตาเรามากจนทำให้เราแข่งเสร็จแล้วเนี่ยตามีปัญหาทันทีคือว่าตาเราเนี่ยกระพริบได้แบบฝืดมากแล้วก็
อา อืม อืม ครับ ครับ
ช่วงที่ลมตีเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกระคายเคืองลูกตามาก
อืม อืม
ตรงนี้คือปัญหาที่เราเจอเลยว่าแสงสะท้อนที่ส่องสปอตไลท์ส่องเข้ามาตาในบางช่วงในการเลี้ยวโค้งทำให้การเลี้ยวเนี่ยไม่ไม่แม่นยำไม่คม
อืม เพราะฉะนั้นนักขับก็ควรจะใส่ใช่ไหม
ควรจะใส่ครับใช่ควรจะใส่แล้วก็ควรจะต้องมีเลนที่ออกแบบมาเฉพาะด้วยจะยิ่งทำให้เราเนี่ยขับด้วยอย่างปลอดภัยและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะฮะ เอาละครับ พูดถึงเรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่ไปแล้ว ถึงช่วงนี้อยากให้เอสเล่าถึงแคมเปญ Every Moment is a Winner นะครับ ที่จะมีการนำผู้โชคดีเดินทางไปชมสิงคโปร์กรังปรีที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็ช่วยเชิญชวนแฟนรายการร่วมสนุกกับแคมเปญนี้หน่อยครับเอส
สนามสิงคโปร์เนี่ยมีมนต์เสน่ห์อยู่คือว่าเป็นสนามที่วิ่งอยู่ในเมือง street circuit มากและใช้ความเร็วได้สูงแต่โค้งมันเยอะมันก็จะมีโค้งให้ดูเยอะแยะมากมายเลยประมาณยี่สิบกว่าโค้งได้เลยความพิเศษคือให้นักแข่งซ้อมช่วงบ่ายแต่พอนักแข่งเวลาแข่งจริงแข่งช่วงกลางคืน
อ่า ครับ อ่า อืม อ๋อ เออ ใช่
มันก็จะทำให้เห็นกับว่า performance ของการขับขี่เนี่ยบางคนซ้อมกลางวันเห็นมุมโค้งชัดหมดเลยแต่พอเป็นกลางคืนปุ๊บ
เออ แตกต่างกันเลยคราวนี้
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าน่าสนุกมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็สำหรับคอความเร็วนะครับและด้วยตัวผมเองเนี่ยก็อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมของ Shamirlens Thailand ครั้งนี้ที่จะพาคุณนะครับไปร่วมประสบการณ์สัมผัสสุดยอดในศึกสิงคโปร์ เอฟ วัน กลางปีที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเราลองดูครับว่ากิจกรรมแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะครับอยากจะฝากพี่น้องทุกคนนะครับเข้าร่วมติดตามในกิจกรรมในทางเพจของ Shamirlens Thailand กับแคมเปญนี้ครับ Every moment is a winner จะรู้ว่าคุณนั้นจะเป็นผู้ชนะกับแคมเปญนี้หรือไม่เดี๋ยวมาพบกันครับ
น่าไปจริงๆครับ ขนาดผมยังอยากไปเลยเอสนะฮะ
ครับ พาผมไปด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบคุณคุณเอสนราศักดิ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการ
<laughs> ครับผม ครับ
World of Speed สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การติดตามผลงานของ Yamaha Thailand Racing Team นะครับ ในช่วง Yamaha Road to the World Class ครับ